ส่วนที่เล็กสุดๆ แต่ว่ามีผลมากๆเลยในการใช้กล้ามเนื้อในท่า pull up วันนี้ต้นจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า lower trap กันครับ Lower trap คือหลังกลางด้านในที่อยู่ต่ำกว่าโซนสะบัก มีหน้าที่ในการกดสะบักของเราลง หรือเปิดแขนขึ้นในทิศเหนือหัว ซึ่งอำนาจในการกดสะบักของมันเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยกดไหล่ของเราลงในท่า pull up ได้ดียิ่งขึ้น และลดการใช้งานของบ่าด้านบนที่มากจนเกินไป หากใครที่ pull up แล้วชอบปวดคอปวดบ่าเนี่ยเข้าเคสนี้เต็มๆเลยครับท่าที่ใช้สร้างกล้ามเนื้อส่วนนี้ในระยะเบื้องต้นเนี่ยที่ต้นเคยสอนจะเป็น wide prone raise ที่ทำกับพื้น โดยการนอนลงกดสะบักและยกแขนขึ้น 45 องศา เพื่อรู้สึกถึงกล้ามเนื้อชิ้นนั้นให้ได้ ฝึกได้ตั้งแต่ 10-15 ครั้งต่อเซต แต่หากอยากแข็งแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย wide prone อาจจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปครับ ด้วยความที่ range of motion ของท่าเนี่ยมีค่อนข้างน้อย เลยทำให้เราเนี่ยฝึกมัดนี้ได้ไม่เต็มที่ครับ ท่าที่ต้นแนะนำให้ต่อยอดนะครับก็คือ three trap raise โดยให้เราหาเก้าอี้พักศีรษะ และถือวัตถุของเราอยู่บริเวณด้านล่าง อาจเริ่มได้ตั้งแต่ 1 กิโลกรัม จากนั้นเซตท่าด้วยการกดบวกบีบสะบักของเรา และยกแขนขึ้นทำมุม 45 องศากับศีรษะ ข้อดีของท่านี้ก็คือกล้ามเนื้อจะเริ่มทำงานเป็นระยะที่กว้างกว่า wide prone แบบธรรมดา อีกทั้งยังสามารถไต่ระดับความยากของท่าไปเรื่อยๆ ได้ดีมากกว่าอีกด้วยครับ ฝึกได้ตั้งแต่ 6-12 ครั้งต่อข้างเลยครับ ใครที่ฝึก wide prone raise จนคล่องแล้วอยาก up level ตัว lower trap ของเพื่อนๆ ไปอีกเลเวลหนึ่งลองเอาท่านี้ไปแทรกในวัน pull day ดูนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่รู้จะคิดโปรแกรมเองอย่างไร ก็สามารถมาเจอกันได้ที่ TLK Membership Search Shoulder Mobility Level 2 ท่านี้จะมี add on เข้าไปนะครับในสัปดาห์นี้แล้วเจอกันไต่เลเวลไปพร้อมกันครับ